Feedback ค่ะคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
คอนเสิร์ต
ก็ ก็รู้สึกดีครับก็ ตอนแรกตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเราก็กลัวอกหักเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคนที่ประเมินอะไรที่ไม่ไม่อยากประเมินสูงไว้ ตอนแรกคิดว่าเอ่อคนมาดู ยิ้มแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยยิ้มกลับบ้านเราก็ดีใจแล้วแต่แต่ว่าตอนนี้มันมีมากกว่านั้นก็คือเขามีเสียงหัวเราะแล้วก็แบบ เขาดีใจอะไรเงี้ยเขาเขาบอกว่าไม่อยากให้จบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโอ้ปลื้มอะไรเงี้ยก็ ดีใจฮะที่ทำให้ให้คนที่มาแล้วประทับใจแล้วมีความสุข
หลายคนพลาดโอกาสคอนเสิร์ตครั้งนั้นนะครับมีครั้งสองไหมจะมีครั้งที่สอง
เอ่อครั้งสองสำหรับสำหรับ ลิฟออยส่วนตัวนะครับความตั้งใจแรกที่จะที่ที่ที่คิดกันไว้สำหรับตัวผมนะครับ เอ่อไม่ไม่ไม่น่าจะมี
รอบเดียว
ใช่น่าจะรอบเดียวอยากให้มีรอบเดียว
แต่เสียงเรียกร้องมันเยอะไง
แต่แต่ถ้าเราต้องไปแชร์กับลิฟกับกับเอ่อทีมงานกับ อาร์ เอส กับเฮียเนี่ยผมยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่โดยส่วนตัวแล้วผมคนเดียวนะผมไม่อยากทำ ผมอยากให้เอ่อยิ้มจบสนุกพอ นะฮะดีกว่าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีข้อเปรียบเทียบว่าเออครั้งที่แล้วสนุกกว่าครั้งนี้เบื่อแล้วและอีกอย่างหนึ่งความตั้งใจผมก็คือเรากลับมาร้องเพลงเก่าให้ทุกคนฟัง
ไม่อยาก
ก็คือทุกคนได้ฟังไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยความคิดของผมนะ
ก็เหมือนแบบว่าไปร่วมกับคนอื่นได้แต่ว่าถ้าเป็นของเราเองลิปออยสองคนไม่เอาแล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าจะจะรวมหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยก็มีโปรแกรมกัน
แสดงว่าพี่ออยค่อนข้างกดดันกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ผ่านมามากเลย
กดดันไหม ไม่ไม่ไม่ค่อยนะครับแต่ว่าแต่ว่าเอ่อ ตั้งใจสูง เอ่อแล้วก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับ เอ่อซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันนะฮะก็พยายามให้ข้อผิดพลาดออกมาน้อยที่สุดแต่ก็ยังมีอยู่นะครับคอนเสิร์ตเพราะว่ามันเป็นการเล่นสดนะครับแล้วก็แต่ก็ดีใจครับที่ที่ที่ทุกคนชอบ
แต่ดูแบบแรงเราก็ยังดีอยู่นะพี่นะ
ก็จบคอนเสิร์ตก็ไม่เหนื่อยเลย
โอ้ เห็นว่าหอบ เห็นว่ามีหอบด้วย
ก็ไม่เห็นหอบเลย
โอ้
ตอบน้ำตอบ
พี่ออยถามนิดนึงครับเอ่อคอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ยมีหลายคนบอกว่าเอ่อแขกรับเชิญเนี่ยแหมแย่งซีนลิปออยไปเลยยังไงมั่ง่
เอ อ
ทั้งเต๋าทั้งตั๊ก
มีเป็นเป็นความตั้งใจอยู่แล้วครับอยากให้แขกรับเชิญที่ เอ่อ ที่มาคอนเสิร์ตลิฟออยทุกคน ดูดี
เต็มที่
หล่อเท่สนุก ครับอยากให้เขาเอ่อมาแล้วเขาบวกเขาส่วนลิฟออยเนี่ยผมเชื่อว่าคนมาดูผมกับลิฟออยอยู่แล้วแต่คนที่ที่เป็นแขกรับเชิญเนี่ยเป็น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 เซอร์ไพรส์เป็น guest ของเรานะครับเราเราอยากให้ อยากให้เมื่อเมื่อเขามาเนี่ยคนดูก็ มีความสุขเหมือนกับเราที่เราตั้งใจที่เขาให้มีความสุขแล้วก็ให้เขาได้ภาพที่ดีกลับไปผมว่ามันเป็นบวกด้วยกันทั้งคู่
หลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วจะมีทำเพลงด้วยกันเลยไหมคะ
ยังครับ ตอนที่อนาคตที่ยังมองเห็นลำไรเนี่ยยังไม่มี
ถามนิดนึงค่ะพี่พี่ลิฟนี่เขามีแฟนไปเชียร์ขอบเวทีอย่างพี่ออยมีสาวๆไปเชียร์ขอบเวที
ถาม
ก็
ไหมคะ
มีมีมีแฟนไปเชียร์ครับ ก็
แฟนคลับ ตลอดอ่ะพี่
แต่
แฟน
ล่าสุดมีแบบว่าภาพ
แฟนตัวจริงก็มีครับแฟนแฟนตัวจริงก็ไปเชียร์ครับ
มีภาพปาปารัสซี่ของพี่ออยหลุดกับสาวๆบ่อยอย่างนี้จะเปิดตัวหรือยัง
ก็ ก็คิดว่าถ้าถ้ามีแฟนก็คงจะไม่เปิดนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ส่วนตัวมากกว่าแล้วก็ถ้าถึงเวลาก็คงได้พูดนะครับ
ต้องไป
ก็ happy เนาะ
ปาปาเซียวเองใช่ไหมพี่
มันก็ห้ามไม่ได้ครับทุกคนมีโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ทุกเครื่องมีมือมีกล้องอะไรเงี้ยมันก็ห้ามไม่ได้ครับแต่ถ้าห้ามได้ก็จะห้ามฮะ
แต่เราใช้ชีวิตปกติใช่ไหมพี่
ถ้าชีวิตปกติครับ
อืม คือวันนั้นเขาก็ไปให้กำลังใจ
ครับไปให้กำลังใจครับแฟนแฟนเพลง
ถามถามเรื่องละครหน่อยครับพี่ออยครับ
อ๊อฟปองศักดิ์
ละครละครละคร
ละคร
ละครละ
พ่อตาปืนโตเป็นไงบ้าง
ละครนะครับก็ตอนนี้ใกล้ on air แล้วครับเร่งถ่ายทำอย่าง สุดความสามารถทุกคนนะครับแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ไม่เสียชื่อฉลองภักดีวิจิตรบูละหำบูละหำ
เป็นไงเป็นไงบ้างถามถึงเรื่อง วันนั้นหน่อยเรื่องเอมมี่กับตองอะครับที่เขามีปัญหากันเห็นว่าพี่ออยกับลิฟอยู่ในงานด้วย เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
จะดีครับ
นิดนึง ว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องมันควรเป็นเรื่องใหญ่โตจริงไหม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแฟนพูดได้พูดได้
ก็ ก็ในฐานะคนที่อยู่ในงานวันนั้นด้วยนะครับก็มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร ส่วนส่วนเขาสองคน จะยังไงต้องไปถามกันเอง
เราพอทราบปัญหาบ้างไหมคะพี่
ทราบหมดครับแต่พูดแล้วก็ดูไม่ดีครับไม่พูดดีกว่า ให้เขาให้เขาพูดกันเองดีกว่า
พี่ออยค่ะถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมปาปารัสซี่นี่เก็บภาพกับสาวๆได้เยอะซีเรียสไหมคะกับเรื่องนี้
ไม่ค่อยซีเรียสครับถ้าเก็บภาพได้เยอะแต่ว่าไม่ลงก็ไม่ซีเรียสครับ
ถ้าลงเราซีเรียสใช่ไหมคะพี่
ลงก็ไม่ซีเรียสครับถ้าไม่มีคนถาม